มาทุกคนค่ะ มากินส้มตำยั่วๆกันค่ะผัก ก็มีชะอมนะคะ มีชะอมมีขนมจีนมีหมูยอแล้วก็ มะเขือคือมะเขือ อีหยังเกาะบลู อืม พรุ่งนี้วันพฤหัส หลังเลิกงานจอยมีไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ พี่แฟรงค์ยืนล้างของให้จอย จะเอาของกลับมาจากที่ทำงาน จอยก็นั่งกินส้มตำสบายใจพี่แฟรงค์ก็เป็นคนล้างให้ โอ้ยส้มตำยั่วๆจากคน หลังเลิกงานค่ะ โอ้ยเครื่องเต็มมาก มาทุกคนค่ะ มากินส้มตำยั่วๆกันค่ะผัก ก็มีชะอมนะคะ มีชะอมมี ขนมจีนมี หมูยอแล้วก็ มะเขือคือมะเขือ อีหยังเกาะบลู นี่ค่ะ มาเด้อมาเด้อจับพี่น้อง มาจ้ามากินส้มตำ หลังเลิกงาน ชะอม ชะอม ยอดงามๆเลยค่ะ ฝากให้น้อง เขาซื้อมาจากทาน่ามาให้เนาะเขาสั่งของมาพอดีจากร้านไทยนะคะ ขอบคุณน้องไอซ์นะคะที่เอาของมาให้พี่เด้อ ไม่ได้กินผักไทยมานานมากแล้ว อืม ฟันยังดีอยู่กินได้ ก้านมัน โอ้ย มีแรง อาทิตย์นี้ยอดขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยอดขายตกหวบเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ แต่มันเป็นแบบนี้ทุกปีค่ะ ช่วงเนี้ย พอหมดนักท่องเที่ยวก็คนก็ไม่ค่อยมี ถั่วพู ผักใจล้างแล้วเด้อ น้องโซเฟียเล่นเกมอยู่ในบ้านค่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นน้องโซเฟียออกกล้องนะ เพราะว่าน้องเปิดเทอมแล้วนะคะ โซเฟีย หนูมีการบ้านไหมคะ วันนี้เขามีกิจกรรมนอกโรงเรียนถีบจักรยานไปนะวันนี้ อากาศดี อืม มะละกอกรอบมาก ขนมจีน พรุ่งนี้วันพฤหัส หลังเลิกงานจะมีไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศลองไปฉีดวัคซีนให้ดูนะคะ รอบนี้เข็มสองก็ได้ไป อีกที่หนึ่งนะคะ เขาให้ไปตรงโดมตรงที่เขาจัดงาน ใกล้ๆโรงเรียนน้องโซเฟีย เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าโดมสถานที่จัดงานของ ที่นี่ มันจะใหญ่ ขนาดไหนเนาะ จัดงานคอนเสิร์ตจัด จัดกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ๊ยป๊าป๊า Han har på sig og kaffe.
Hvordan Sofie?
På rommet. ฟินมากทุกคนได้กินผักไทย Nå kan bare vente litt.
ได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคน พี่แฟรงค์ยืนล้างของให้จอย จะเอาของกลับมาจากที่ทำงาน แต่ก็นั่งกินส้มตำสบายใจพี่แฟรงค์ก็เป็นคนล้างให้ คำสุดท้าย โอเคนะคะ อิ่มแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่ทำงานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เผ็ดแล้ว ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฮาแด บ๊ายบายค่ะ